สบายดีนะทุกคนนะตอนนี้ก็อยู่รีสอร์ทเนาะ <c oughs> อยู่รีสอร์ทของเจ้านายเนาะอยู่ย่านเกษตรนวมินทร์เพราะว่ากำลังสิเปิดใหม่นะนี่บรรยากาศยามเช้านี่ <c oughs> เป็นรีสอร์ทรีสอร์ททุกคนกำลังสิเปิดใหม่นี่เนาะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งนี้เป็นห้องธรรมดาเนาะเป็นห้องธรรมดาแต่ว่าฝั่งนี้เป็นห้อง V.I.P. นะห้อง V.I.P. ฝั่งนี้เป็นห้องธรรมดาเป็นแบบสองสัน่นแบบสองสัน่นแบบสองสัน่นแต่ฝั่งนี้เป็นห้อง V.I.P. เนะทุกคนนะห้อง V.I.P. ฟาเบ่งมีห้องวีไอพีเนาะกำลังปลูกต้นไม้แล้วกำลังปลูกต้นไม้แล้วสองสามวันนี่นอนทุกคนเนาะข้างนี้เป็นห้องวีไอพีมีอ่างน้ำตัวน,นี้กำลังสีเหลี่ยมเนี่ยกำลังเขา้าใจกำลังสิเปิดใหม่เปิดเป็นห้องวีไอพีฝั่นั้นเป็นห้องธรรมดา กำลังปลูกต้นไม้เรี่ยว่านี่ฟังหนังด้วยกันฟังนังกำลังเปิดต้นไมเ้เรียวปลูกต้นไม้เรียวกำลังเสียแล้วตอนนี้รีสอร์ตฟังหนันฟังน,นั้นเป็นห้อง VIP. วีไอพีแต่มาฝั่งนี้เป็นห้องธรรมดานี่ กำลังปลูกต้นไม้แล้วบ้านนี้อยู่นะนี่รีสอร์ทเนี่ยอยู่อยู่เกษตรนวมินนะทุกคนนะเซ็นเกษตรเซ็นเกษตรนวมินลาว่าเข่าทั้งเรียบด้วยนะเขา่าทั้งเจเจเอนะผ่านฝ่าเจเจเอสจะกลับมาตรงเหจือจะเห็นรีสอร์ทตัวนี้นะนี่บรรยากาศยามเศรา้าเหมกั เขากำลังไล่เก็บสีเก็บยังมนันแลยงมอันเดียว่ปลูกต้นไม้เรียบร้อยแลย้วตอนนี้